สวัสดีครับ พบกันเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันยี่สิบห้า นะครับ ราคาทองคำครับเรียบร้อยครับ ทะลุมาแล้วครับ สามพันสี่ร้อย เหรียญครับ ราคาทองไทยบาทเช้านี้ก็ออกมาเกือบเกือบ ห้าหมื่นสี่พัน แล้วนะครับ สิ่งที่เราบอกไว้คือ ห้าหมื่นห้าพัน ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าภายในสัปดาห์นี้หรือต้นสัปดาห์หน้าจะได้เห็นไหมสำหรับ ห้าหมื่นห้าพัน ครับ แต่โดยรวมครับสำหรับราคาทองคำตอนนี้ต้องบอกว่าเข้าสู่ภาวะ overbought ค่อนข้างร้อนแรงมากนะครับ เนื่องจากการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยครับแท่งที่เกิดขึ้นนะครับ ตั้งแต่ สามพัน เหรียญทะลุขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาถึง สามพันสี่ร้อยยี่สิบหก เหรียญในปัจจุบันนี้ค่อนข้างแรง เพราะฉะนั้นเรามองว่าโดยยังไงแล้วนะครับ Fair Value ของทองคำเองเนี่ยก็ยังไม่เคยมีใครทราบได้ว่าจะอยู่ที่ตรงไหนนะครับ โดยที่ตอนนี้ทุกคนมองเพียงแต่ว่าเกิดจากการที่ทุกคนขาดความเชื่อมั่นในตัวของดอลลาร์สหรัฐแล้วก็มีการเทขายออกมานะครับ แต่ในตลาดบอนด์สหรัฐจริงๆแล้วเนี่ยมูลค่าการซื้อขายเองเนี่ยก็มีสภาพคล่องสูงขึ้นจริง แต่การขายออกมาในปริมาณที่ netting แล้วก็ไม่ได้สุทธิก็ไม่ได้สูงสูงมากนักนะครับ ซึ่งมองว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นการปรับพอร์ตบางส่วนของจีนเพื่อลดความเสี่ยง แล้วก็เตรียมตัวสำหรับ trade war ที่กำลังจะเกิดขึ้นตามมานะครับทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นมาค่อนข้างแรงครับ และตรงนี้เองครับเราก็ยังมองว่าเช้านี้ครับเราได้เห็นสัญญาณตอนณขณะนี้นะครับให้มีสัญญาณในการขายระยะสั้นเกิดขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งผมมองว่าเดี๋ยวก็ต้องเกิดแรงขายเพื่อจะ test แนวรับ สามพันสี่ร้อย เหรียญก่อนนะครับว่าแข็งแกร่งแค่ไหนก่อนที่จะไปต่อเหมือนที่ทุกคนคาดการณ์ว่า สามพันห้าร้อย น่าจะภายในสิ้นเดือนนี้ และมีโอกาสที่จะเจอ สี่พัน กว่าได้ในระยะถัดไปนะครับ ถ้าเรื่องของกำแพงภาษีเอง หรือในเรื่องของสงครามตะวันออกกลางเองเนี่ยยังคุกรุ่นและรุนแรงกลับขึ้นมาอีก และเมื่อคืนนี้นะครับก็มีข่าวที่เล็ดลอดออกมามากขึ้นนะครับ ในเรื่องของการที่คุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับพยายามหาข้อกฎหมายที่จะปลดคุณเจอโรมพาเวลให้ได้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อจะสนองนโยบายในเรื่องของการลดดอกเบี้ยของตัวเองนะครับ ซึ่งเจอโรมพาเวลเองนะครับกับทีมงานของเฟดเองก็มีแผนที่จะลดดอกเบี้ยอยู่แล้วครับ แต่อาจจะไม่ได้รวดเร็วทันใจของคุณโดนัลด์ทรัมป์นักนะครับ แต่คุณโดนัลด์ทรัมป์ต้องการการลดดอกเบี้ยตอนนี้นะครับ เพื่อได้นำเม็ดเงินมาสนับสนุนเรื่องของการทำ tariff ของเขาเองมากเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกนะครับ ซึ่งตรงนี้เองครับก็จะเกิดภาพที่จะเกิดความขัดแย้งภายในสหรัฐที่ค่อนข้างมากขึ้น ความไม่แน่นอนในเสถียรภาพของรัฐบาลนะครับ ประชาชนเองก็เริ่มออกมามีปากเสียงมากขึ้นนะครับ ในการที่ไม่ต้องการคุณโดนัลด์ทรัมป์แล้วนะครับ แต่ด้วยนโยบายในเรื่องของการเมืองของสหรัฐเองนะครับ ยังไม่เคยเห็นเหตุการณ์ที่มีการปลดประธานาธิบดีมาก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้เองก็ต้องมาติดตามกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ แต่ที่รู้แน่ๆครับ ล่าสุดเช้านี้ก็เห็นบอกว่าไข่ของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยค่อนข้างจะแพงมากครับ แพงกว่าเดิมเกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จนทำให้ผู้ค้ายาเม็กซิโกหันมาเป็นผู้ลักลอบขนนำเข้าไข่ไก่เข้ามาสู่สหรัฐเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะทำกำไรได้มากกว่ายาเสพติดซะอีกนะครับ ในปัจจุบันนี้ อันนี้เองนะครับคือสิ่งที่น่ากลัวสำหรับคนที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาเองนะครับ และเศรษฐกิจโลกที่จะเกิดขึ้นนะครับ และอย่าลืมนะครับว่าราคาทองคำเองเนี่ยผันผวนมาเพราะว่าในเรื่องของประกันความเสี่ยงนะครับหรือสินทรัพย์เสี่ยงที่ทุกคนคิดว่าทองคำเนี่ยเป็น safe haven นะครับเหมือนที่เราได้ยินกัน แต่เมื่อวานนี้นะครับถ้าใครตามคลิปนะครับก็จะอธิบายแล้วนะครับว่าจริงๆแล้ว safe haven เองยังมีสกุลเงินอื่นๆนะครับและก็ไม่ได้มีสินทรัพย์ใดเป็นสินทรัพย์ที่จะดีที่สุดไปหมดนะครับอย่างทองคำเองครับป้องกันความเสี่ยงจริงครับแต่ในเรื่องของการนำไปใช้หรือในการ book ทางบัญชีหรือ liquidate ของเขาเองเนี่ยก็เป็นไปได้ยาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่จะซื้อทองคำไปประกันความเสี่ยง portfolio ได้ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นธนาคารกลางของแต่ละประเทศเท่านั้นนะครับ แต่เมื่อวานสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ราคาขึ้นแรงครับ ก็เกิดจากในเรื่องของนโยบายจีนที่ให้บริษัทในเรื่องของเงินทุนนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของประกันเนี่ยมีโอกาสที่จะซื้อทองคำเข้าไปประกันในพอร์ตได้ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นั่นก็ทำให้ราคาทองคำพุ่งกระฉูดขึ้นมาเหมือนที่เราเห็นนี่แหละครับ ทะลุ สามพันสี่ร้อย เหรียญขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตรงนี้เองครับก็เป็นสิ่งที่ต้องมารอดูกันต่อนะครับว่าไปแล้วจะไปถึงตรงไหน ซึ่งผมมองว่าราคาราวๆ สามพันสี่ร้อยสามสิบ ขึ้นมาเนี่ยแหละครับคือจุดที่อาจจะเป็นจังหวะเล่นสั้นในการ short นะครับแต่ถ้าเบรก สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ไปอีกก็คงจะต้อง cut loss แล้วก็ต้องมารอดูกันใหม่ครับถ้าใครอยากจะ short ใจจริงตรงนี้ก็ลองดูครับแต่ถ้ายังไม่ก็รอครับย่อมาเมื่อไหร่ สามพันสี่ร้อย ก็ค่อยซื้อหรือราวๆ สามพันแปดร้อย เอ่อโทษนะครับ สามพันสามร้อยแปดสิบ ลงมานะครับเป็นระยะระยะ ซึ่งตรงนี้เองก็ต้องบอกว่าทองคำเองก็ด้วยปัจจัยพื้นฐานของเขาแล้วครับก็ยังไม่เห็นมุมมองที่จะลงแรงสักเท่าไหร่ แต่ถ้าด้วยทางเทคนิคแล้วเขาร้อนแรงเกินไป และควรที่จะต้องหาเวลาในการปรับตัวลดลงมาบ้างในส่วนนี้นะครับ ตัวถัดมาครับที่ส่งผลทำให้ตัวของทองคำอ่ะดีดขึ้นมาแรงเลยนะครับ ก็นี่แหละครับตัวของเจ้า ยู เอส ดอลลาร์ครับ Dollar Index ครับหลุด หนึ่งร้อย มาเหลือ เก้าสิบแปด เมื่อวานนี้นะครับมีช่วงเวลาบางช่วงหลุดไปจนถึงหลุด เก้าสิบแปด ไปหา เก้าสิบเจ็ด กว่า ซึ่งตรงนี้เองครับคือตัวที่ผลักดันทำให้ตัวของทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น เพราะความเชื่อมั่นในตัวของดอลลาร์เองเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับทำให้ตัวของทองคำเองเนี่ยเลยดีดกลับขึ้นมาค่อนข้างแรงครับ แต่ในระยะสั้นครับเราก็มองว่าเข้าสู่ภาวะ oversold พอสมควรแล้วนะครับสำหรับในส่วนของ Dollar Index ซึ่งก็จะสวนทางกับในส่วนของทองคำอย่างชัดเจนที่เป็น overbought นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตามครับ Dollar Index มีการทะยานดีดกลับขึ้นมาสู่แนวต้านระดับ เก้าสิบเก้า จนถึง หนึ่งร้อย อีกครั้งก็จะทำให้เห็นว่าทองคำน่าจะมีแรงเทขายกลับขึ้นมาบ้างนะครับเพื่อจะทำกำไรในการ take profit ตัวของทองคำครับแล้วมาดูต่อนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าระยะสั้นนี้อาจจะมีการ short sell ออกมาบ้างนะครับในส่วนของทองคำแต่สำหรับในระยะยาวแล้วทองคำเองก็ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าไม่เร่งรีบอะไรก็รอดูครับ เพราะว่า Dollar Index เองเนี่ยมีการมองว่าอาจจะลงไปได้อีก ซึ่งตอนนี้เหมือนที่เคยเล่าแหละครับว่าจริงๆแล้วการที่ Dollar Index อ่อนค่าเนี่ยก็จะส่งผลต่อดุลการค้าของสหรัฐค่อนข้างพอสมควร แต่ว่าถ้าทุกคนอ่อนค่ากันหมดนะครับ แล้วถามว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะไปจุดจบกันตรงไหน อันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวครับ แต่ถ้ามองกลับไปครับ เม็ดเงินบางส่วนก็มีไหลเข้ามาในเหมือนที่เราบอกครับ ในส่วนของ Japanese Yen เองนะครับที่แข็งค่าเอาแข็งค่าเอาเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เองครับก็เป็นสิ่งที่ เห็นได้ชัดนะครับว่ามีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับโอ้โหอ่อนค่าไปจนทุกคนแบบกลัวภาวะเศรษฐกิจญี่ปุ่นนะครับ รวมไปถึงไม่ว่าจะเป็นครับ ยู เอส ดี Chinese ตัวหยวนเองนะครับก็แข็งค่าพอสมควรนะครับ เพราะว่าตอนนี้เองครับก็ต้องมาดูกันครับว่าเวลาแข็งค่าก็คือการที่จะนำเข้าสินค้า เพื่อที่จะมาเป็นต้นทุนวัตถุดิบ หรือป้องกันในเรื่องของ tariff ที่กำลังจะดำเนินกลับขึ้นมาอีกหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ไม่แน่นะครับ แต่ว่านโยบายของค่าเงินหยวนจีนเองนะครับถูกดูแลโดยรัฐบาล เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะปรับค่าเงินได้ตลอดเวลา ซึ่งตรงนี้เองก็เป็นสิ่งที่น่าเวียนหัวสำหรับคุณโดนัลด์ทรัมป์เหมือนกันนะครับว่าจีนจะมีกลยุทธ์อะไรใหม่ๆออกมาต่อสู้หรือพร้อมรับมือกับสหรัฐอีกหรือเปล่า และจีนเองก็ออกมาประกาศกร้าวแล้วนะครับว่าถ้าใครพร้อมที่จะแบนจีนและร่วมมือกับสหรัฐก็เปรียบเสมือน เป็นศัตรูกับทางจีนนะครับ พร้อมที่จะต้องมีมีผลภาวะตอบแทนกลับคืนไปสำหรับจีนที่จะมีให้เหมือนกัน อันนี้ก็ต้องระวังกันให้ดีนะครับ แล้วก็ติดตามให้ดีเพราะทุกคนตึงเครียดกันหมดครับ และที่สำคัญครับความตึงเครียดเกิดขึ้นครับราคาน้ำมันของเราเองครับก็เริ่มดีดกลับขึ้นมาแล้วครับเหมือนที่บอกครับสัญญาณค่อนข้างดีครับมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไประดับ เจ็ดสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้ นั่นก็คือเรื่องของฮูตีเองนะครับที่ตอนนี้ครับสหรัฐเริ่มโจมตีหนักขึ้นเรื่อยๆ และจะแขวะไปหาอิหร่าน ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ก็ตามครับอิหร่านเข้ามาร่วมในส่วนนี้เมื่อไหร่อันนี้แหละครับอันตรายมากและจะทำให้ราคาน้ำมันพุ่งขึ้นอีกครั้งหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วต้อง ดูกันนะครับว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์คงไม่อยากจะเปิดศึกไม่ว่าจะเป็นการค้าและภูมิรัฐศาสตร์ไปพร้อมๆกันเพราะสหรัฐเองก็คงมีแต่ความบอบช้ำกับความเสียหายที่จะเกิดขึ้น ซึ่งตรงนี้เองก็ต้องระวังให้ดีนะครับในส่วนตรงนี้แต่สำหรับเราครับนักลงทุนผมมองว่าระยะยาวนะครับยังไงก็ยังมองว่าซื้ออยู่นะครับสำหรับราคาน้ำมันแต่ต้องถือยาวเหมือนที่บอกครับไม่สามารถที่จะเล่นเก็งกำไรระยะสั้นแล้วรีบออกได้นะครับเพราะสภาพคล่องไม่ได้สูงเหมือนกับทองคำที่เราเห็นนะครับที่จะเล่นเร็วเข้าเร็วออกเร็วในวันได้ในส่วนนี้ครับ ตัวถัดมาครับตัวของ SET Index บ้านเราครับแหมเมื่อวานนี้ท้ายตลาดโดนเทขายนะครับจากนักลงทุนรายใหญ่เลยครับ Gulf Energy ครับโดนเทขายออกมาหนักครับและภาพในเรื่องของทีมที่จะเป็น Adventure ไปเจรจากับอเมริกาครับโดน ยุบไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะอเมริกาปฏิเสธที่จะพูดคุยและยังไม่มีกำหนดการที่จะให้เข้าพบเลยนะครับหลังจากนี้และก่อนหน้านี้ครับสัปดาห์ที่ผ่านมาจีนเองก็มีการที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับเยือนประเทศในกลุ่มอาเซียน แต่ไทยเองก็หลุดออกไปอีกแล้วครับไปเยือนนู่นนะครับเวียดนามมาเลเซียและกัมพูชา ซึ่งเวียดนามกับมาเลเซียเองนะครับมองว่าจะเป็นฐานการผลิตใหม่ของจีนนะครับที่มีต้นทุนที่ไม่ได้สูงมากนักเหมือนบ้านเรานะครับในเทคโนโลยีก็อาจจะไปลงที่มาเลเซีย ส่วนพวกสินค้าอื่นๆก็จะเป็นเวียดนาม ซึ่งตรงนี้เองคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็ออกมาโวยวายเหมือนกันนะครับว่ามาแตะเวียดนามของฉันอีกแล้วนะครับและจะทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า ไทยเองก็อาจจะยิ้มแฉ่งว่าอ๋อเป็นเรื่องดีที่จีนไม่มาครับแต่สุดท้ายอเมริกาก็ไม่ขอคุยด้วย นี่แหละครับคือภาพที่น่ากลัวและ SET Index ที่มันเกิดขึ้นครับรายใหญ่เมื่อวานนี้ครับเหมือนนกรู้ครับขายทิ้งลงมาช่วงปิดตลาดเลยนะครับถือกำเงินสดแล้วครับและก็รอดูครับว่าเขาอาจจะมองว่าเซ็ตอาจจะลงไปต่ำกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับแล้วค่อยรอหาจังหวะซื้อกลับเหมือนที่บอกครับกลุ่มธนาคารเองคือกลุ่มสุดท้ายที่ยังไม่โดนเทขายครับต่อให้มีเวน venture bank เข้ามายังไงครับก็ไม่น่าจะ เปลี่ยนภาพรวมภาพใหญ่ของเศรษฐกิจไทยง่ายๆ ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ค่อนข้างน่ากลัวมากนะครับ ค่าเงินบาทไทยเองครับ ดอลลาร์อ่อนค่าครับ เงินบาทก็พยายามแข็งค่า แต่สุดท้ายก็ยังอ่อนค่าอยู่ เพราะด้วยความที่ไม่ได้มีนัยสำคัญในการที่จะให้นักลงทุนและเม็ดเงินใหม่ๆ เข้ามาลงทุนนะครับ ในส่วนนี้ก็ต้องระวังกันให้ดีครับ ก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำเลยก็ปรับตัวกลับขึ้นมาเกือบๆจะ ห้าหมื่นห้าพัน แล้วครับ ได้อานิสงส์ทั้งทองคำและค่าเงินบาท แต่สุดท้ายแล้วนะครับ เหมือนที่บอกนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงตอนนี้นะครับ ทั้งมิจฉาชีพเอง คนที่ให้คำแนะนำเองก็เลือกดูการลงทุนเลือกฟังการลงทุนกันให้ดีนะครับ อย่าพยายามเอาง่ายนะครับ และคิดว่าได้กำไรง่ายๆ ทองคำอาจจะง่ายครับในช่วง สิบ วันที่ผ่านมาครับ เพราะขึ้นกันแรงเหลือเกินครับ สามสี่ร้อย เหรียญ แต่หลังจากนี้นะครับไม่ง่ายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วระวังและติดตามกันให้ดีครับ ยังไงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้เป็นกำลังใจกับคนทำเพจนี้ด้วยนะครับ และท้ายที่สุดฝากไว้เสมอครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดระวังการลงทุนของท่านให้ดีนะครับ และศึกษาให้ดีนะครับ อย่าให้ใครมาหลอกเอาเงินของเราที่มันค่อนข้างจะเหลือน้อยเต็มทีแล้ว หรือบางคนที่ได้มาค่อนข้างยากลำบากจากการทำงานนะครับผม และท้ายที่สุดครับ ฝาก Nugget Club ของเราด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามกันด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ